ไข่นะครับ จากลูกไก่อนุบาลจนเป็นไก่สาวนะครับ กับอีกแบบหนึ่งซื้อไก่สาวมาเลี้ยงแบบไหนคุ้มกว่ากันนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยการอนุบาลลูกไก่ ให้โตขึ้นเป็นไก่สาว คุ้มค่ากว่านะครับ คุ้มค่ากว่า ค่าอาหารก็ 4 เดือนเราเลี้ยงลูกไก่เนี่ยไม่เกิน 7,000หรอกครับ โอกาสสูญเสียก็ไม่เกิน 5%ครับ โอกาสทำให้ไก่ตายก็คือ 1 เชื้อโรคนะครับ ความร้อน ความหนาว ฝนลมนะครับ ถ้าเราควบคุมพวกนี้ได้นะครับ จบครับไม่มีปัญหาครับเรื่องไก่ตาย สำหรับคนที่อนุบาลไก่เนี่ย จนโตเป็นไก่สาวเนี่ยเขาเอามาขายเนี่ยถ้าเขาไม่มีกำไรเขาไม่ทำหรอกครับ เขาก็อนุบาลเนี่ยมาขายให้พวกเราแหละครับ ถ้าเราทำได้เหมือนเขาเนี่ยเราก็จะเหลือกำไรเยอะนะครับ พี่น้องเกษตรกร พออายุครบเนี่ยเราก็ทำวัคซีน ตัดปากนะครับ โอกาสสูญเสียแทบจะไม่มีเลยฮะแทบจะไม่มีเลย ที่ตาย 5%นี่ของผมนี่เดินเข้าไปไปเหยียบมันตายนะครับ เกิดจากผมนี่แหละทำเองฮะจริง ๆ แล้วตายให้ไม่เกิน 2%หรอกครับ พอมันโตขึ้นมาเนี่ยครับ เราเก็บซูว่า100ตัวเนี่ยเราเก็บไข่เนี่ยได้วันละ50ฟอง10วันก็500 100วันก็5,000ครับเราเลี้ยงไก่ไข่สายพันธุ์แท้เนี่ยเราเอาไข่พวกเนี้ยไปฟักนะครับออกมาเป็นตัว เราเอาอนุบาลต่อนะครับอนุบาลต่อจนเป็นไก่สาวเนี่ยเราจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ หรือเราจะอนุบาลเนี่ยให้เป็นไก่สาวขายตัวละ250 บาท ก็ได้เงินอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ซึ่งมันดีกว่าเราไปซื้อไก่สาวเขา1,000,000%แน่นอน ไม่รู้ว่า อายุถึงหรือเปล่านะครับ เป็นไก่ปลดมาย้อมแมวหรือเปล่า ไก่เคยป่วยมาหรือเปล่านะฮะ ออกไข่ดีไหมเพราะว่าถ้าเกิดไก่มันไม่แข็งแรงตั้งแต่เด็กมันป่วยมาก็จะไม่ดีนะครับ โอกาสโดนย้อมแมวเยอะฮะ แล้วก็ราคาสูงครับ ซื้อ100ตัวก็ 25,000ตัวละ250 1,000ตัวก็250,000ครับเราอนุบาลเองดีกว่า